สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ อู่ใหญ่นะครับ อู่ประทุม เอารถมาทำนะครับ มันกินยาง รถทัวร์ที่ผมขับนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำสลักคอม้าครับ ครับ สวัสดีก่อนอื่นนะครับ ก็ขอสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลช่องใหม่ช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าคือกู้คืนไม่ได้ นะครับ ก็เลย สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างช่องขึ้นมาใหม่ คนขับรถทัวร์ชาแนลเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รถเข้ามาซ่อมเยอะครับ เข้ามาซ่อมในอู่เยอะนะครับ ช่างเราก็ทำขยันขันแข็งดีครับ ช่างฝีมือ ช่างระดับฝีมือ นะครับ ก็ อู่ก็จะประมาณนี้ครับ อู่รถ
ออกกันละ
ก็ เป็นจังไดหัวหน้า
หืม
เป็นจังไดรถ
ก็มา
เข้ามา เปลี่ยนเข้ามาแล้วต้องไปตั้งศูนย์บ่หรือบ่ต้อง
บอก
บ่ต้องตั้งแม่นบ่ แล้วยางเด้ยางต้องเปลี่ยนบ่หรือจั่งใด ซับเอายาง หลังเส้นใน เอามาใส่ข้างหน้าได้บ่
ก็คุยกันเอาแล้วกับแผนกยาง
แผนกไสอยู่ไส
ไอ้ ตะหมอ
อยู่ไส
ข้างยาง ก็น่าสิเป็นอย่างนะเปลี่ยนแล้วมันก็ไปตรงแล้ว
มัน
นี่ส่วนเข้ามามันแคบมันก็เบี่ยงมันว่าล่ะมันก็กินข้างนอก
มา
บาดทีนี้ใส่ไปข้างนอก400แล้วบาท
ฮะ
ตรงที่มันกินไปเห็นบ่
อ่า
ใส่ไปที่นี่มันตรงว่าล่ะ
อ่า
ข้างนอก400แล้ว
อ่า
มันก็สิแลนเพียงว่าล่ะ
อ่า
มันก็สิกินเสมอแล้วละบ่เป็นหยังดอกเปลี่ยนเข้ามาก็จบแล้ว
ว่าสิเข้ามาหลายเที่ยแล้วบ่ได้เข้าจักเที่ย บัดนี้เห็นเขาสั่งว่า คนไหนที่ไปตั้งศูนย์ อิหยังก็ ห้ามไปนะว่า
เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางก็จังไปตั้งแล้ว
ถ้าเปลี่ยนยางอ่ะ ไหนครับ ขอถ่ายคลิปซื่อๆครับ ช่อง YouTube ผม หายซื่อๆไหม ข้อมูลหายแบบ กู้ขึ้นบ่ได้ไหมว่าจะไปให้ร้านเขาเฮ็ดให้อยู่นี่ ผู้ติดตามตั้ง600กว่าคนเหรอ อีกบ่จักร้อยก็ที่ สร้างรายได้เหรอ หายไปซื่อๆเลย ก็เลยมาสร้างช่องใหม่ ว่า
เนี่ย
ผู้ติดตามหัวแต่หาคน เนี่ยเฮาบ่มีกระแสคือเขาผู้ติดตามก็ยากมันบ่คือติดกระแสพวก สาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนักร้องดังๆจังซั่น มันเป็นกระแสอันว่า คันเฮาไปถ่ายเขาน่ะกระแสก็มาเร็ว อันนี้เฮาบ่แม่น ติดกระแสมันนั่น ก็ถ่ายทำไปเรื่อย ยอดชั่วโมงก็สิได้แล้ว ยอดผู้ติดตาม 1,000 ก็สิได้แล้วอีกบ่จักร้อยนะ 200-300 คนนี่นะ หายไปซื้อถิ่มไปซื้อเลย ที่กู้คืนได้บ่บุนี่ รถบ่ทันแล้วแจ้งงานเราเนี่ย รถบ่ทันแล้วแจ้งงานเราเนี่ย
งานเขาเราบอก
งานมาหรอ
งานเขา
เรียนไต้หวัน เจอเกาหลีเด้
จีนที่นี่บ่ค่อยมีหรอก
ฮะ
จีน
บ่
จีนบ่เขา
ก็พวกแล่นจีนเขาก็แล่น บางคนก็ไปแล่นว่างตรงหลาง บางคนก็แล่นวันกัว แต่อันนี้รถ ที่ว่ากระจกแตกข้างหน้าแตกอ่ะไปเปลี่ยนใหม่อ่ะ ป่านนี้ เขาก็ถอดออกจากแท็กเด้ แท็กจีนมาแล่นหน้าบ้าน หน้าบ้านก็ จนมาปี ไปที่ให้เรียนแล้ว
เหรียญศาสตร์และนาฬิกา
ครับนี่แหละครับ การทำงานการทำทัวร์
กินเสียงปันแล้ว เขามาเอาหลวมหน่อยเดียว เป็นน้ำยาง ครับลงกล้องหน่อยดิเขาไลฟ์สดเนี่ย
บางคันก็วิ่งโรงงานเนี่ยอย่างสีชมพูเนี่ยวิ่งโรงงาน2คัน3คันนะวิ่งโรงงานนะครับ รถวิ่งทัวร์ว่าถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสนี่ก็ไม่ได้เข้ามาหรอกครับ เพราะรถผมมันกินยางอ่ะ กินยางนี้เราก็ต้อง มา ทำที่นี่สลักคอม้านะครับ เปลี่ยนสลักคอม้านะครับ นี่ครับกินยางมันกินริมนอกครับนี่ กินริมนอก สองตัวนี้ไม่เป็นไรนะ ด้านนี้ไม่เป็นไรแต่ตัวเนี้ยเป็น นี่ครับ รถบัสจอดเยอะครับ ก็รอ เสร็จงานแล้วก็วิ่งกลับ ก็ยังไม่รู้ว่าตัดน้ำมันจะตัดยังไงนะครับ โอ้โหเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่ พอดีให้เขาเปลี่ยนไฟสองป้ายครับ ไฟสองป้ายสายมันขาดสายหนึ่ง <coughs> ก็เลยได้เปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับนี่คืออู่ปทุมนะ อู่ที่ปทุม นะครับ เป็นไรครับหัวหน้าอาจจะระบี
สงสัยลูกปืนจะแตก ลองอ่านดู นี่ดู
ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝาก กดติดตามกันเยอะๆนะครับช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับเพราะว่า ช่องหลักช่องเก่า ก็ผู้ติดตามก็605คนแล้วนะแต่ช่องคือมันหายไปเลย มันหาย คือข้อมูลหายครับข้อมูลหายกู้คืนไม่ได้อะ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยสร้างช่องขึ้นมาใหม่ คือคนขับรถทัวร์ ชาแนล เหมือนเดิมครับ แต่ ตัว ช่องนี้ก็คือ ผู้ติดตามเพิ่งจะมี5คนครับยังไงก็ช่วยติดตามหน่อยนะครับช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ FC ทั่วโลก FC นะครับก็ ชีวิตคนขับรถทัวร์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไม่ข้าม โฆษณานะครับแต่ยังไม่มีโฆษณาแล้วครับยังไลฟ์สดไม่ได้เนาะ ผู้ติดตาม 50-60 คนนั่นแหละ เนาะตอนนี้ผู้ติดตามก็แค่5คน กว่าจะไลฟ์สดได้ก็อีกนานเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ